คำขวัญ เทศบาลตำบลไพศาลี หลวงพ่อดำ รวมใจ โปร่งใส งบประมาณ สืบสาน ประเพณี โครงการดี ช่วยชุมชน ทุกตำบล กล่าวขาน เทศบาลตำบลไพศาลี โครงสร้างบุคลากรเทศบาลตำบลไพศาลี คณะผู้บริหาร ประกอบด้วย นายกเทศมนตรี รองนายกเทศมนตรี ที่ปรึกษา และเลขานุการ สมาชิกสภา เทศบาลตำบลไพศาลี ประกอบด้วย ประธานสภา รองประธานสภา เลขานุการสภา และสมาชิกสภา คณะผู้บริหารส่วนราชการ ประกอบด้วย ปลัดเทศบาล หัวหน้าสำนักปลัด ผู้อำนวยการกองคลัง ผู้อำนวยการกองการศึกษา ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และผู้อำนวยการกองช่าง ด้วยทางกระทรวงมหาดไทยได้พิจารณาเห็นว่า ท้องถิ่นบางส่วนของตำบลโคกเดื่อ ภายหลังแยกเป็นตำบลไพศาลี อีกหนึ่งตำบลนั้น มีสภาพสมควรยกฐานะเป็นสุขาภิบาลได้ จึงประกาศยกฐานะบางส่วนของตำบลโคกเดื่อ คือหมู่ที่ 3 บางส่วน หมู่ที่ 5 และหมู่ที่ 6 เป็นสุขาภิบาล โดยตั้งชื่อว่า สุขาภิบาลไพศาลี จังหวัดนครสวรรค์ เพื่อความเจริญของท้องถิ่น นับตั้งแต่วันที่ 21 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2506 ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ 80 ตอนที่ 109 ลงวันที่ 12 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2506 ต่อมาสุขาภิบาลไพศาลี ได้รับการเปลี่ยนแปลงฐานะเป็นเทศบาลตำบลไพศาลี ตามพระราชบัญญัติเปลี่ยนแปลงฐานะของสุขาภิบาลเป็นเทศบาล พุทธศักราช 2542 ตั้งแต่วันที่ 25 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2542 จนกระทั่งถึงปัจจุบัน พื้นที่ในเขตเทศบาลตำบลไพศาลี มีพื้นที่ 6.1 ตารางกิโลเมตร ความหนาแน่นประชากร 1,667 คน ต่อตารางกิโลเมตร คาบเกี่ยวระหว่างตำบลโคกเดื่อ และตำบลไพศาลี รวม 9 ชุมชน มีถนนทางหลวงสายหลัก หมายเลข 3004 ตัดผ่าน มีถนนทั้งหมดในพื้นที่จำนวน 18 สายหลัก ประชากรในเขตเทศบาลตำบลไพศาลี แยกเป็นประชากรชายจำนวน 4,756 คน และประชากรหญิงจำนวน 5,274 คน รวมจำนวนประชากร 10,030 คน จำนวนครัวเรือนในเขตเทศบาลตำบลไพศาลี 5,075 หลังคาเรือน พื้นที่ทางกายภาพของเทศบาลตำบลไพศาลี ด้านทิศเหนือ ตั้งแต่หลักเขตที่ 1 ตั้งอยู่ห่างจากถนนสายท่าตะโกโคกเดื่อ ตรงกิโลเมตรที่ 3100 เส้นตั้งฉาก 1,425 เมตร ถึงหลักเขตที่ 2 ด้านทิศตะวันออก จากหลักเขตที่ 2 เป็นเส้นตรงไปทางทิศใต้ ผ่านสนาม หลังที่ว่าการอำเภอไพศาลี ถึงหลักเขตที่ 3 ด้านทิศใต้ จากหลักเขตที่ 3 เป็นเส้นตรงไปทางทิศตะวันตก ถึงหลักเขตที่ 4 ด้านตะวันตก จากหลักเขตที่ 4 เป็นเส้นตรงไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ จนถึงหลักเขตที่ 5 แผนที่เขตเทศบาลตำบลไพศาลี ประกอบด้วย 9 ชุมชน ได้แก่ หมู่ที่ 1 ตำบลไพศาลี หมู่ที่ 2 ตำบลไพศาลี หมู่ที่ 5 ตำบลไพศาลี หมู่ที่ 6 ตำบลไพศาลี หมู่ที่ 8 ตำบลไพศาลี หมู่ที่ 3 ตำบลโคกเดื่อ หมู่ที่ 4 ตำบลโคกเดื่อ หมู่ที่ 5 ตำบลโคกเดื่อ และหมู่ที่ 8 ตำบลโคกเดื่อ การปฏิบัติหน้าที่ของสำนักงานเทศบาลตำบลไพศาลี ในการขับเคลื่อนงานปกครองส่วนท้องถิ่น ประกอบด้วย สำนักปลัดเทศบาล งานห้องการและบรรเทาสาธารณภัย กองช่าง กองคลัง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และกองการศึกษา ตัวอย่างผลงานและรางวัลการดำเนินงานของเทศบาลตำบลไพศาลี รางวัลการประเมินองค์กร ระดับคุณธรรมต้นแบบ จากคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ รางวัลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส การร่วมสมทบทุนในโครงการรถเข็นนั่ง ปันสุข รางวัลเชิดชูเกียรติเป็นหน่วยงานคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงาน การสนับสนุนกิจกรรม อสม.ชวนเดิน วิ่ง กลิ้ง กระดึ๊บ อำเภอไพศาลี ประกาศเกียรติคุณ สนับสนุนการลดก๊าซเรือนกระจก เพื่อมูลนิธิเพื่อนพึ่งพยามยาก จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และการร่วมทำบุญ บริจาคทรัพย์ ช่วยเหลือค่าน้ำ ค่าไฟ แก่วัดต่างๆ ในเขตเทศบาล และนอกพื้นที่ เทศบาลตำบลไพศาลี ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนของอำเภอไพศาลี ในการประกวดโครงการ นครสวรรค์ถนนน่ามอง ประจำปีพุทธศักราช 2565 ในระดับจังหวัด จากการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง เทศบาลตำบลไพศาลี ได้จัดกิจกรรม Big Cleaning Day ตลอดถนนสายวัฒนธรรมพัฒนา เป็นประจำทุกปี รวมไปถึงด้านการบริหารจัดการขยะ มูลฝอย ในชุมชน ตามนโยบายของรัฐ เทศบาลตำบลไพศาลี ได้ส่งผลงานเข้าประกวด การรณรงค์เพื่อบริหารจัดการขยะ เราปรับเพื่อโลกเปลี่ยน ภายใต้แนวคิด หนึ่งจิตสำนึกกับสองมือ ปรับวิธีคิด เปลี่ยนพฤติกรรม ทำเพื่อโลกและท้องถิ่นเรา ตามหลัก 3RS
รีไซเคิล รี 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 reduce reuse รีไซเคิลฝึกนิสัยให้เพลินไม่ใช้เกินและใช้ซ้ำผลิตอีกครั้งมาใช้อีกที
เครื่องอุปโภคบริโภคที่กินใช้กัน ในทุกๆวันเป็นขยะล้นไปทุกที่
ถ้าทิ้งลงถังตามประเภทยิ่งดูดีดีขยะอินทรีย์แยกมาทำแบบนี้ไวๆ
ตัดก้นของถังใส่เศษอาหารแล้วฝังลงดิน จุลินทรีย์มากินกลายเป็นปุ๋ยหมักประโยชน์มากมาย
ทั้งขยะเปียกลดโลกร้อนได้เร็วทันใจ โลกจึงสดใสถ้าเราช่วยกันรีรีรี
Reduce Recycle Reduce Recycle ฝึกนิสัยให้เพลินไม่ใช่เกินและใช้ซ้ำผลิตอีกครั้งมาใช้อีกที ขยะอินทรีย์ที่มากมีในทุกครัวเรือน สร้างผลสะเทือนสิ่งแวดล้อมถ้าทิ้งไม่ดี
แค่ทุกๆบ้านช่วยกันคนละมือวันนี้ นี่คือวิธีแบบง่ายดีรับรองถูกใจ
ตัดก้นของถังใส่เศษอาหารแล้วฝังลงดิน จุลินทรีย์มากินกลายเป็นปุ๋ยหมักประโยชน์มากมาย
ทั้งขยะเปียกลดโลกร้อนได้เร็วทันใจ โลกจึงสดใสถ้าเราช่วยกันรีรีรี
Reduce Recycle Reduce Recycle ฝึกนิสัยให้เพลินไม่ใช่เกินและใช้ซ้ำผลิตอีกครั้งมาใช้อีกที Reduce คือการใช้น้อย Reuse คือการใช้ซ้ำ Recycle คือการนำมาผลิตอีกครั้งเพื่อใช้ใหม่ แล้วช่วยจัดการขยะ แยกเปียกกับแห้งออกไป ขยะพิษยิ่งสำคัญใหญ่เราต้องไม่ให้เขามารวมกัน ขยะอินทรีย์ที่มากมีในทุกครัวเรือน สร้างผลสะเทือนสิ่งแวดล้อมถ้าทิ้งไม่ดี
แค่ทุกๆบ้านช่วยกันคนละมือวันนี้ นี่คือวิธีแบบง่ายดีรับรองถูกใจ
ตัดก้นของถังใส่เศษอาหารแล้วฝังลงดิน จุลินทรีย์มากินกลายเป็นปุ๋ยหมักประโยชน์มากมาย
ทั้งขยะเปียกลดโลกร้อนได้เร็วทันใจ โลกจึงสดใสถ้าเราช่วยกันรีรีรี
รี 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 reduce Recycle รี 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 reduce Recycle ฝึกนิ
สัยให้เพลิน ไม่ใช่เกินและใช้ซ้ำบ้า ผลิตอีกครั้งมาใช้อีกที
Reduce คือการใช้น้อย Reuse คือการใช้ซ้ำ Recycle คือการนำมาผลิตอีกครั้งเพื่อใช้ใหม่ แล้วช่วยจัดการขยะ แยกเปียกกับแห้งออกไป ขยะพิษยิ่งสำคัญใหญ่ เราต้องไม่ให้เขามารวมกัน
Reduce Recycle Reduce Recycle ฝึกนิสัยให้เพลิน ไม่ใช่เกินและใช้ซ้ำบ้า ผลิตอีกครั้งมาใช้อีกที Reduce Recycle Reduce Recycle ฝึกนิสัยให้เพลิน ไม่ใช่เกินและใช้ซ้ำบ้า ผลิตอีกครั้งมาใช้อีกที